ว
ที่
ที่ Wardrobe ค่ะใช่ค่ะก็ในเดือน
อ่า
บอกได้ยังไม่รู้
บอกได้แล้ว
เป็น
หมอดูให้บอกได้ยัง
บอกได้ยังหมอดูให้บอกยังไม่รู้เอาเป็นว่าเดือนหลังจากพฤษภาไปแล้วใช่ค่ะแล้วก็
บอกแล้ว
ตอนนี้ก็ดูเรื่องชุดเรื่องอะไรแล้วแล้วก็เดือนพฤษภาเราจะมีพิธีไทยในวัด
เออ
ใช่
อย่างเรื่องเลิก
ถือเคล็ดเหรอคะที่ยังไม่ได้บอกเลิกอะไรแบบนี้
หมอดูทักค่ะ
อืม
<laughs> ดวงพี่เนี่ยแหละเขาบอกว่าเป็นดวงที่เหมือนกับห้ามพูดแบบวันเป๊ะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาไว้ใกล้ๆจริงๆค่อย
เออ
แล้วเวลาแจ้งเพื่อนแจ้งญาติแจ้งอะไรอย่างเงี้ยเราต้องกำชับเขาหรือยังไม่บอกหรือจะยังไง
บอก
ยังไม่ได้บอกใครเลย
แต่ก็มีเพื่อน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 ๆเราบางคนที่รู้ค่ะแต่ว่าเพื่อนก็ยังไม่ได้พูดอะไรกับใครอะไรเงี้ย
ก็คือสั่งรูดซิปเลย
ไม่ถึงกับขั้นสั่งก็พรุ่งนี้ถ้าเจอออฟก็ระวังด้วย <laughs> เพราะนั้นรูดซิปปากไม่ค่อยอยู่ด้วยค่ะ
เพราะว่าอะไรนั้นจะหลุดเนาะพี่
แต่ว่าตอนนี้ให้หลุดเรื่องตัวเองก่อน
คือหมอดูว่ายังไงอะคะ
อะไรนะคะ
บอก
พี่หญิงหมอดูทักว่ายังไงบ้าง
ว่ายังไงว่าถ้าสมมติ
ก็หลักๆคือจริงๆต้องทักในมุมของหญิงตั้งแต่สมัยไหนแล้วตั้งแต่ก่อนจะมีแฟนก่อนจะเป็นพี่ตุลด้วยซ้ำค่ะว่าแบบหญิงอะเป็นดวงที่เหมือนพูดเรื่องความรักมากก็ไม่ดีหรือว่าพูดเรื่องแบบ จะแต่งงานหรืออะไรเงี้ยจะมีเรื่องไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยใช่ก็อยากให้รอใกล้ๆวัน
เขาแนะนำให้ไปทำบุญ
เราค่อยบอก จริงๆก็ทำมาแล้วนะคะแก้เคล็ดแก้อะไรแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ณปัจจุบันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วอะไรเงี้ย
ในส่วนของธีมจะเป็นดิสนีย์
ทำไมหนูพูดเหมือนไม่ค่อยพอใจพี่
ใช่แต่ถามพี่ตุ้มโอเคหรือเปล่าเพราะว่าธีมนี้
หนูพูดเหมือนไม่พอใจเลย
โอเคใช่ไหมคะ
ก็โอเคครับ
โอ้ยเสียงสอง
เหมือนโกรธที่พี่จะแต่งงานกับพี่ตุล เหมือนโกรธที่พี่แต่งงานกับพี่ตุล <laughs> ให้พี่ตุลพูด
แต่ก็ไม่ใช่ดิสนีย์แบบเต็มร้อยนะเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
เป็นแฝงแฝงมีกลิ่นอายดิสนีย์อะไรพวกเนี้ยครับ
เอาจริงๆไม่ใช่ความคิดพี่เท่าไหร่พี่พูดเลยคือทุกคนอาจจะรู้สึกว่าพี่หญิงชอบดิสนีย์อะไรเงี้ยแต่พี่ตุลก็ชอบแล้วก็จะชอบ
อะไร
บางทีชอบมากกว่าพี่ในมุมของผู้ชายนะอย่างเช่นอย่างเราคุยกันเรื่องพรีเวดดิ้งอะไรเงี้ยพี่ก็บอกว่าเออพี่อยากถ่ายอะไรที่มันมีกลิ่นของความเป็นดิสนีย์นิดๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีบางเรื่องที่มันไม่ใช่
อ่า อืม
princess กับ prince อะอย่างเช่นพวก
จ้ะ อืม
Lady and the Tramp ที่เป็นหมากินสปาเกตตี้อะไรเงี้ยพี่ว่าการที่เรามานั่งกินสปาเกตตี้กันแบบเหมือนเส้นเดียวมันก็น่ารักดีอะไรเงี้ยอันนี้เขาก็แย้งขึ้นมาบอกว่าไม่เราต้องเป็น princess กับ prince เท่านั้น งงมา
แล้ววันนั้นชุดจะเป็น
ก
ชุดจะเป็นยังไงคะซินโดเรลล่าหรืออะไร
princess กับ prince ไหมคะ
ไม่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 บอกค่ะ
ยังไง อ่า
ค่ะ
อันนี้คือ detail คือ
เออ
คิดกันเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมคะ
ก็ยังไม่ร้อยนะแบบคิดคิดไปเรื่อยๆครับ
เรายังไม่ร้อยค่อยๆคิดไปเรื่อยๆเรื่องของการ์ดเรื่องอะไรก็ยังมีการแก้ไขรูปแบบกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้ติด
60นะถึง50ยังไม่รู้ ก็
มันก็เหมือนจะเยอะแล้วนะ
มันก็เยอะนะใช่ก็เยอะ
กังวลอะไรเป็นพิเศษไหม
กังวลเรื่องจริงๆที่เราคุยเรากังวลอยู่เรื่องรายชื่อมากกว่าเพราะว่าเราอยากแบบว่าด้วยยุคโควิดด้วยอะค่ะอย่างหลายๆคนอย่างเพื่อนๆที่แต่งงานในช่วงเนี้ยเขาก็จะบอกว่ารายชื่อมันต้องเป๊ะมากเลยนะบางคนมาเช้าก็มาเช้าเลยไหมมาช่วงเย็นเลยไหมแล้วก็จำนวนคนแล้วก็
คิดว่าจะเตรียม
อะไรต่างๆคือยุคมันเปลี่ยนก็จะเครียดเรื่องนั้นมากกว่าคือในเรื่องอื่นๆไม่ค่อยเครียด
แต่กลัวไม่กลัวเตรียมไม่ทันใช่ไหมครับแบบว่ามันจะกระชั้นไหมอะไร
คือในเรื่องของการเตรียมงานหญิงไม่คิดว่าไม่ทันเพราะว่าทุกอย่างเราก็ค่อนข้างไปได้เยอะแล้วเพียงแต่ว่า
อืม
ไอ้เรื่องที่เราต้องทำเองอย่างพวกรายชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเครียดนิดนึง
การเตรียมงาน
เชิญแขกประมาณเท่าไหร่
เออ
อะไรนะคะ
แขกประมาณเท่าไหร่
เชิญประมาณเท่าไหร่
โรงแรมให้เท่าไหร่นะ
คือโรงแรมเขารับได้เต็มที่
600
600 คน
หรือ maximum เลยแบบ ไหลชนไหลก็800อะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่อยากให้คนที่มางานต้องรู้สึกเหนื่อยขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
การเตรียมงานด้วยกันค่ะเป็นไงบ้างมันจะแบบว่า
ตีกันไหมคะ
<laughs> คุยกันถู
ตีกันไหมคะ
เรามีคนกลางครับ
กลง
<laughs> เรามี
ให้
wedding planner
คนกลางจัดการ
เออ
wedding plan จริงๆเราจะตีกับ wedding planner <laughs> คือเหมือนแบบพี่
ไม่ wedding planner จะตีเรา
<laughs> จะตีขาเราคือมีอยู่วันหนึ่งพี่ก็แบบพูดเรื่องแบบดีไซน์การ์ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนพูดอะไรสักอย่างหนึ่งแบบอยากให้มีอะไรในการ์ดสักอย่างอะไรเงี้ยแล้วน้องเก่งเป็น wedding planner บอกว่าพี่หญิงถ้ามีหนูตีขาพี่เลยนะไม่ได้คือน้องเก่งเขาก็จะแบบทำงาน wedding มาเยอะอะไรเงี้ยค่ะเราก็เชื่อเขาแหละ
เออพี่ตุลให้สิทธิ์พี่หญิงเต็มที่เลยไหมคะหรือว่าช่วย
ใช่
เต็มที่ครับ
กันเคลียร์อืม เออ
<laughs> ค่ะ
ใช่จริงๆเขาก็คุยกับน้องเก่งมาเหมือนแบบล่วงหน้ามาสักพักแล้วแล้วก็เวลาผมเจอเก่งเก่งก็จะแบบเออที่คุยกับพี่หญิงมาเป็นแบบนี้นะพี่ตูนแบบนี้นะว่าอ๋อโอเค
ทำใจ
คุยมาแล้วเนาะเออ
เออ
แล้วจะต้องมีตรงไหนที่แบบตรงนี้ขอเราเป็นคนคิดไอเดียอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
น่าจะเป็น list เพลงค่ะ
อืม
เขาชอบร้องเพลง
เออ
อย่างเดียวที่เลือกได้
ถ้าในงานเจ้าบ่าวยึดใหม่
อ่าส่วนเราเป็นนักเต้นเออ
เป็นแดนเซอร์ขอโทษแขกทุกคนด้วยนะคะ
คือเจ้าบ่าวร้องคนเดียวพี่หญิงไม่ต้องร้องแล้ว
ใช่ <laughs> ค่ะ
เรื่องชุดเหรอคะตอนนี้ถึงไหน
ใช่กี่ชุดคะพี่หญิง
โหยชุดณตอนนี้ก็ถ้ารวมชุดไทยที่เข้าวัดก็สี่ณตอนนี้นะคะใช่แล้วก็
จะมีเพิ่มอีก
แสดงว่ามีอาจจะ
อาจ
จะมีเพิ่มอีก
ก็พอมานั่งคิดอาจจะมีต้องมีชุดแบบยังดู timing ในช่วงของชุดไทยกับช่วงแถลงข่าวเวลาว่ามันเปลี่ยนทันไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะเออ อ่า
อืม
แพง
คือ
ใช่
ไหมคะงานภายในงาน
กี่ชุด
ก็ต้องเท่า
แพง
ไม่นะยุคโควิดพี่ว่าเอาที่สบายๆคือตัวโรงแรมสวยอยู่แล้วสำหรับหญิงนะแล้วก็เราสองคนเป็นคนชอบอะไรเรียบๆ
กันครับ
อืม
คืออาจจะไม่ได้ decorate อะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าชอบงานแบบมันเหมือนเรียบๆดูแบบสบาย
อืมอืม
แต่หลายคนแบบนึกภาพ Princess
ไปแล้ว
and Prince ใหญ่โตมโหฬารกันแล้ว
อ่า
ๆเป็นอะไรนะอลาดินเหรอ
เป็นอะไร
พรมมาเลยจ้ะ
เออ
เออ
พี่หญิงก็ต้องเป็นจัสมินแล้วนะ
แต่พี่หญิงก็ไปลองชุดเจ้าสาวมาบ้างแล้วไปถ่ายแบ่บทุกคน
ใช ใช่
feedback ดีมาก
ทุกคนนึกว่าใส่ชุดนั้นค่ะแต่ว่าไม่ใช่นะคะอันนั้นเป็นถ่ายแบบเฉย
จริงๆเออ พี่ตุลเห็นแล้วเป็นไงบ้างคะออร่าความสวยความเจ้าสาว
ยังไม่เห็นครับไม่ได้ดูเลยครับ
เอ้า
ๆหมายถึงชุดเจ้าสาวจริงๆคือหญิงอะไม่ให้เขาดู
อ๋อ อ๋อ
แล้วมีอยู่วันหนึ่งเขาไปลองชุดเขาที่เป็นทักซิโด
เออ
เขาก็ถ่ายรูปเขานะแล้วเขาก็เอานิ้วอะระบายสีชุดเขาแบบไม่ให้เราเห็นมารู้เขาไปบอกเจ้าบ่าวไม่เกี่ยวคือชุดเจ้าบ่าวไม่เกี่ยวชุดเจ้าสาวเท่านั้นที่ห้ามให้เห็นชุดเจ้าบ่าวไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อันนี้คือถือหรือว่าเป็นอะไรยังไงอ๋อถือ
ถือ เราอยากให้เขาเซอร์ไพรส์ด้วยแหละหลักๆใช่ค่ะ
เซอร์ไพรส์กันเอง
คือให้เห็นวันงานเลย
ใช่ค่ะ
มีความรู้สึกตื่นเต้นกันบ้างยังครับเออ
ไม่ค่อยอ่ะคู่เราไม่ค่อยอะค่ะอาจจะเป็นเพราะว่ายุคนี้มีปัจจัยหลายๆอย่างโค
ไม่นะ
อืม
วิดด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยเราทำให้เรารู้สึกว่าเราไปกังวลเรื่องอื่นมากกว่าใช่ค่ะ
อืม ส่วน ส่วนเลิกก็คือรอการ์ดเชิญเลยจริงๆไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
จะได้เริ่มร่อนเมื่อไหร่หรือว่าหมอดูบอกว่าให้บอกได้เมื่อไหร่มีเรื่องร่อนกัน
ต้องมีเลิกร่อนการ์ดไหมคะ
เดี๋ยววันนี้เราโทรไปเช็คหมอดูกันสักนิด เราเริ่มพูดได้หรือยังอ่ะ
กลัวแขกจะเตรียมตัวเตรียมชุดอะไรไม่ทันไหมแบบเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติไม่ได้บอกเลิก
ไม่ค่อยกลัวค่ะชุดไม่ค่อยกลัวเนาะ
จริงๆก็น่าจะสัก อย่างน้อย3 เดือนก่อนก็น่าจะ
3 เดือนอะไรประมาณนั้น แหมอยากบอก
ก็แสดงว่า
3 เดือนก็ต้องบอกกันนะเร็วนี้นะ
ครึ่งปีหลังนั่นแหละ ครึ่งปีหลังนะเนาะพี่หญิงเนาะ
ค่ะ
ต้องปีหลังหลัง
ใช่ช่วงครึ่งปีหลังค่ะใช่ค่ะ
และอย่างเรื่องที่เราค่ะเป็นไงคะเปิดตัวไป
อะไรนะคะ
แซวพี่ออฟสักหน่อย
เออสักหน่อย
เราแบบเราใช้รูปหน้าตอบคำถามนะคะ
อ่ะ
เออ
เออ
เออ เขา
คือที่จริงพี่หญิงรู้มาก่อนไหมว่าเขามี
เออพี่หญิงรู้ไหมคะ
คุยอยู่อะไรเงี้ย
พี่รู้
น่าจะรู้อยู่แล้ว
สายฝอ
เอางี้นะ
เออ
ขอเมาส์เลยนะ
เอาเมาส์หน่อย
พุธที่แล้วทำรายการด้วยกัน
เออ
นางก็แบบ คือไลน์ก็กิ๊กอยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็แบบแปลกใจคือเพื่อนเราไม่ใช่แบบอยู่ดีจะมาหวานเนาะ
เออ
นั่งยิ้มคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะฉันก็เดินไปถามว่าอะไรอ่ะใครนางก็เปิดรูปให้ดู ว่าคุยมาได้2 เดือนประมาณนั้นแหละก็รู้สึกดีก็นะไม่ค่อยมีอะไรไม่ได้คิดยังไม่ได้คิดอะไรเลยแก
อ่า
พฤหัสคนลูกคู่เลยจ้ะ
หรือ
งง
ว่าเขาตั้งใจทำให้
แล้ว
มาก
เราแบบไปทักเขาหรือเปล่าเออ
เออ
ไม่รู้แต่แบบ
เขาดู
พฤหัสถามพุธไม่คิดอะไรพฤหัส
เออ
พฤหัสลง
ลงรูปคู่เลยจ้ะแล้วหลังจากพฤหัสไม่ลงรูปเดียวเลยจ้ะ
รูปเลย รูปใช่ไหม
แต่ว่าหญิงเคยพูดมาก่อนหญิงเคยพูดมาเสมอว่าหญิงอยากให้ออฟมีแฟนคือหญิงอะชอบ ออฟที่สุดเวลาที่เขามีความรักเพราะหญิงรู้สึกว่าเขาจะ tone down ตัวเองลงมานิดนึงแล้วเขาจะน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ได้ถามเขาไหมคะ
ปรึกษาไหมเออ
อะไร
ว่าทำไม
เขาได้ปรึกษาบ้างไหมคะ
นะคะ
อุตส่าห์ถามอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาไม่ค่อยปรึกษาหรอกค่ะคือในมุมเราเราก็เชื่อว่าจริงๆจริงๆจากความรักครั้งที่แล้วเนี่ยเขาใช้เวลานานมากเลยนะกว่าที่เขาจะมาเจออีกคนนึงหรือว่ากว่าเขาที่จะแน่ใจว่าเขาอยากเปิดตัวหรือว่าอยากให้เกียรติคนข้างๆเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าหญิงก็เชื่อว่าตลอดเวลาปีกว่าๆเขาก็แทบไม่มีเวลาได้เจอใครใหม่อะไรเงี้ยหญิงก็ดีใจกับเขานะที่
เจอ
ได้เจอ
เจอใครไหมคะเป็นสายฝอ
เป็นสายฝอรอบนี้เพื่อนเลือกสายฝอ
สายฝอ
ตกใจเหมือนกัน
เคยถามเขาไหมพี่หญิงว่าทำไมเป็นสายฝอ
เออ
ไม่เคยถามแต่เราก็เคยรู้ว่าเขาก็เคยมีแบบเดทคุยกับฝรั่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่คิดว่าเขาจะแบบมาจบที่สายฝอไงแต่เราก็เคยพูดกับเขาว่าสายฝอก็โอเคนะเรารู้สึกว่าฝรั่งก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรเรื่องพวกนี้เขาจะแบบเข้าใจทุกอย่างค่อนข้างแบบเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย
พามาเจอยังคะมาเจอยัง
เจอได้เจอ
อะไรนะคะ
ได้เจอหรือยัง
ได้เจอยัง
ยังไม่ได้เจอยังไม่ได้เจอใช่
เตรียมจะรับน้องรับเขาเรียกอะไรอะ
ก็บอกเขาอยู่ว่าต้องรับเข้ากลุ่มรับน้องนี่ก็เป็นรุ่นพี่
อ่า
<laughs> รุ่นพี่ในกลุ่มเราต้องรับน้อง
สงสารเขาแทนเลย
พี่ตุลเจออะไรมา พี่ตุลเจออะไรมา
เจออะไร
เขาไม่ได้เจออะไรเท่าไหร่นะแค่แบบไปที่กองแล้วก็แบบเนี่ย
อ่า
ไป
อืม
ได้เห็น
เออ
ใช่ได้เจอทุกคนอะไรเงี้ย
ใช่ ค่ะ
แต่ทุกคนก็ต้อนรับพี่ตุลด้วยกัน
เขาก็เรียกพี่ชายแหละพวกแกงส้มออฟอะไรอย่างเงี้ยนี่งานแต่งเขาตั้งแต่งเพลงให้พี่ตุลแล้วนะ
เออ เอ้
ตอนแกงส้มแต่งเพลงให้พี่ตุล
ย
รอมาปีแต่งมาปีกว่านะ
ปีกว่าละ <laughs> ยังไม่ได้ใช้ชื่อเพลงคุกอัสคาบัน
อ๋อ
<laughs> เห็นนางบอกอย่างนั้นนะชื่อเพลงคุกอัสคาบัน
อ่า
ก็คือจะมีแกงขึ้นไปร้องบนเวที
แกงจะไปร้องเพลงอะค่ะใช่
ต้องมีซ้อมไหมคะ
ให้นางร้องคนเดียวของนางไปแต่ว่าแก๊งสาวๆเราก็อยู่คือหญิงก็มี band มีไลฟ์สดให้อะไรอย่างเงี้ยเป็น after party ใช่เพราะว่าตอนแรกเนี่ยบอกว่าเอออาจอยากแต่งแบบจุ๋ยคือแบบเสร็จพิธีบ่ายแล้วจบเลยอะไรเงี้ย
อืม
เพื่อนเสียงแข็งกันทุกคนเลยบอกไม่ได้ฉันต้อง
เพราะอยากแดน
ทุกคนอยาก after
เต้นอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนอยากเต้น
ทุกคนอยาก
ทุกคนอยากเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็
เพื่อนเจ้าสาวกี่ขบวนคะ
ค่ะ ก็ไม่เยอะค่ะไม่เยอะใช่
อยากกี่สิบ
ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
มันมีหลายแก๊งนะ
ก็หลายแก๊งจริงแต่ว่าด้วยยุคโควิดด้วยอะไรด้วยอะหญิงว่าหลายๆคนเขาก็อยากมาจอยเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างปาร์ตี้ค่ะจะเห็นผีเสื้อราตรีรวมตัว
อืมจะเห็นปีนี
อ๋อเห็นค่ะได้เห็นแน่นอนตอนนี้กำลังลุ้นเจนนี่อยู่เพราะว่า
้ จะมาได้ไหม
จะบินมาได้
เจนรับวัคซีนแล้วใช่เข็มแรกนะคะ
อ่า
ดูว่าต้องกักตัวไหม
แล้วก็ รู้ว่าต้องกักตัวไหมเพราะว่าการกักตัวกับเด็ก3คนก็เป็นเรื่องที่แบบเออแต่เจนก็พูดเสมอว่าถ้ายังไงมาได้มาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ห้าคนแน่นอน
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
พี่ตัว insert นิดนึงนะ
ับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ต้องเอาข้างๆ
เถิบเข้าไป
พูดเลยนะคะ